ว่าที่ดอกเตอร์ ศรรามน้ำเพชร ตำนานบทใหม่ เข้าสอบปริญญาเอกทั้งชุดลิเก พระเอกลิเกชื่อดังสุดหล่อแบงค์ ศรรามน้ำเพชร กำลังสร้างตำนานบทใหม่ ให้กับวงการลิเก และการศึกษาไทย ด้วยการเข้าเรียนระดับปริญญาเอกมหาวิทยาลัยนอนกรุงเทพ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ความขยันและความตั้งใจของว่าที่ดอกเตอร์ แบงค์ ศรรามน้ำเพชรเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะพระเอกลิเกที่ทั้งหล่อและเก่ง เขามีความสามารถทั้งด้านการแสดงและการร้องเพลงนอกจากนี้เขายังมีความมุ่งมั่นหนอและตั้งใจในการเรียนรู้ล่าสุดเขาได้ตัดสินใจศึกษาต่อระดับปริญญาเอกแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าทั้งในด้านอาชีพ และการศึกษาแฟนคลับต่างชื่นชมในความขยันและความมุ่งมั่นของเขา ความแปลกใหม่และความกล้าหาญ ภาพที่แบงค์ ศรรามน้ำเพชรเข้าเรียนปริญญาเอกในชุดลิเกได้สร้างความฮือฮาและเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความมั่นใจในตัวเองของเขาเขาไม่ได้รู้สึกอายที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแม้ว่าจะเป็นที่แตกต่างจากคนอื่นๆ แต่เขาก็กล้าที่จะทำตามความฝันและความตั้งใจของตัวเอง มุมมองของชาวเน็ต มุมมองที่หนึ่งบางคนมองว่าการที่แบงค์ ศรรามน้ำเพชรเข้าเรียนปริญญาเอกในชุดลิเกเป็นการสร้างความแตกต่างและเป็นการแสดงออกถึงความเป็นตัวเองเป็นการส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มุมมองที่สองบางคนมองว่าการที่แบงค์ ศรรามน้ำเพชรเข้าเรียนปริญญาเอกในชุดลิเกเป็นการสร้างจุดขายและการเรียกร้องความสนใจเป็นการสร้างกระแสให้กับตัวเอง สรุป แบงค์ ศรรามน้ำเพชรเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และมีความฝันเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการศึกษาและการทำงานในสายอาชีพที่แตกต่างกันนั้นสามารถดำเนินไปพร้อมกันได้และความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม